จศรมหาสมัยสู่ต่อปุริมันจาที่สร้างราชาทัตราโตปัสสาสุติอันทัพพานังที่ปฏิมาราชายจสิโสปุตตาปิสสาพาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตสติมันโตวานนาวันโตยจสิโนมุทมานาพิกามมงพิกุนังสมิตริงวานังตาขีนันจาที่สร้างราชาวิลินหงปัสสาตัปปสสาสุติ กุมพันธนังอาที่ปติมหาราชายุสสิโสปุตตาปิตัสสะผาโวินทนามามาปลราอุทีมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสินุโมธมานาพิกามุงพิโกนังสมิติงว่านังปชิมนจะที่สร้างราชาวิรูปกโคปุสาสุตินาคานังอาที่ปติมหาราชายศสสิโส ปุตตาปิตัสสะปะหะโวอินทนามามหาปาราอิทธิมันโตชติมันโตวานนาวันโตยสสินโนโมทมานาภิกษามุงพิกขุนางสมิติว่านังตารันจากที่สร้างราชากรเวโรตัปตะเศรฐิยค้านังที่ปฏิมาหราชายัสสินโซปุตตาปิตัสสะปหาโวอินทนานามหาปาราอิทธิมันโตชติมันโตวานนาวันโตยสสินโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่านัง ปริมาที่สังทัตตาร์โตทากินีนาวิลุนโกปชิชีนาวิลูปัโคกูเวโลอุตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสมุนตาจัตุโรที่สองตัทังรมานาอัตทังสุวเนกาปิระวัฒเวเตสรามยาวิโนทาซาอาคูวันจานิกาสักทามมยาคูเทนตุเวเทนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกาเมสโตจะกินหนุคันตุนิคันตุจะ ปะนาปะนาโตโอปามโยจะเทวสุโตจะมาตลิบกิตาเสโนจะคันทัพโพฮัลราชาชนเวศโพออาภูปัญจสิโคเจวะติมพะรูสุริยวัชาเอเตจันเยจะราชาโนอันทภาสราชุภิบมุทามนาพิกามุงพิกุนังสัมิติวะนังอัาคูนาพัสานาคามิสรลาสหตัชกา กัมภารัสตระอาภูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตารัทธาจะอาภูนาคายจสสินโนเอราวนันโนมหานาโกโตปาคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสหสหารันติทิพภาธิชาปกิวิสุทธจับคูวิหายาสาเตวนมัจฉปปตา กิตราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตนานะครราชาณมาสิสุปันัโตเขมมะมะกาสิปุทโธสันนะหะหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังจิตาวิชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัตเสต ที่มันตัวยสัสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลานาคาเวคัสาวเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมัมจีสหสาตัญจะพระริปุตานังสเพเวโลจานามกาสันนายิตาวาพระลิงเสนงงังลาหุปัฏฐมุปาขมุสสะมาโยธานิพัทันเตปิคูนางขมิจิงวานางโอภาจะเทวาปทวีจะ เตโชวาโยจะทักมงครุณาวรุณาเทวาสะโสโมจะยะสะสะสหะมิตาจะกะรุณากายิกาอากูเทวายะสสิโนทะเสเตสะสะทากาหยาะเปนานัตตะวันิโนจิติมันโตชิติมันโตนาวันโตเิสสิโนโมทามนาพิกมุงพิกุนางสมิตริงวานังเอ็นทุจะเทวาสหริจะ สัพมาจะทุเวยะมาธันทัสสูปานิสาเทวาธัมมาคูปุรักกิตาสุริยัสสปณนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตานัคขตานิปุรักิตวาอาคูมันทวาราหะกาวสุนังวาสโวเสตรสกปะคะปุรินทโทสัชเตธสทากายาสัเพนนาตตะวานิโนิที่มันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสินุโมทมนาภิกามงภิกขนางสำนิงว่านัง มาทาคูสะผูเทวาชลามักชิสิคาลิวะอลิตกะจะโรชาจะอุมาปุพบนิพาสิโนปรุณาสหธรรมาจะออจุตาจัอเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะเนสิโนโสเสเตสสทากายากตะเพนานาตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมธรรมนาภิกามุงภิกขุนางผ่นนิจิงว่านัง สมานามหาสมมานามนุสามนุสตมะกิตาปุถุสิกาอาคูอาคูมโนปุถุสิกาทาคูหราโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสิโนตาเเตสัตถากายะตเพนานัตตาวะนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสสิโนมุทมานาพิกามุงพิกุณังสันติจิงวานังสุกากัรุมหาอรุณา อาภูเวขะณัสฮาโอทาตะกายหะปาโมค้อาภูเทวาวิจขนาสัทธามัตตาหะหะรักชามิสกาจายาสัตสีโนถานะยังอาคาปชนโนโยติสะอภิวัสติสสิเตสัสธากายาสเปนานาตะวณิโนทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมัทธมนาพิกมุงพิกุนังสมิติงวุนังเทมียาตุสิตายามากัตตกาจายาสัตสิโน ตัมพิตการามสุตังโชตินามาจะอัสวะอิมานระติโนอาคูอัทาคูปเรนิมิตาสัเสเตสัสสากายาสเปนานัตตวนิโนทิมันโตชิติมันโตนาวันโตยสสิโนวัฒมนาภิกขะมัภิกขะมังสมิติโวนสัเทเตเทวะมิกายาสเปนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสิทัสสะสหะปวุทธชาติมัคคีลัง วคตินณมนาสวังทักเคมโมคาตรงนาคังจันทางวอสิตาติตังปรมาปรมาตจะปุตตาอิติมาตสหสันนังกุมาโรทิโสจะโลปะขาวสมิติงวนังสหัสสะปรมาโรคานังมหาปรมาพิติตติอุปปันโนชิติมันโตอิสมากาโยชัสสิโสสัทเศธอิสราโคปันปัเจกวะสวัติน เตสันจะปัจฉชตอาคาหาลิโตปะริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสิ้นเทเทเวสพภมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะพันหัสสะมันทิยังเอตาคันหาทะพันธาะอาเคนะพันธะมุตุโวสมันตาปะระวาเรทะอาโวมุจิทะโกจินัง อิติตัทธามาเสโนกัญหาเสนังอปเปสัยปานินาตาระมาหัจชะสละลังกัตวาณเพระวังยะธาปาบุสโกเมโคนันยันโตสวิชุโกตัทาโสปัจจุธาวัตติลังคุโตอัสยังวเสตันจะสปังอภิญญายะภาวะกิตตวานัจคุมา ต่ตัวมันต่ยิสัทธาสาวกิขีสัสเนรเตมาละเสนาภิกันตาเทวิชานธาภิกโรเตจะอาตปมะกะลุงสุตวะพุทธศาสนังวีตาราชีปักกามุงนิสังลุงปิอินชัยุงสัพเพวิชิตะสังขามาพญาตีตายัสสศีโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต